เอานิ้วลงฉบับคนขี้กลัว EP 2 วันนี้เราก็จะมาทดสอบความกลัวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับกันนะคะวิน่ากลัว
หมายถึงผีเหรอ
หมายถึงเสียงกูเนี่ยแหละ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะ 1เอานิ้วลงถ้าคุณชอบดูหนังผีเมืองอันเนี้ยโคตรแปลกเลย คือคนที่กลัวผีส่วนใหญ่อะชอบดูหนังผีเว้ย 2เอานิ้วลงถ้าคุณกลัวคำสาปมนต์ดำ ตั้งแต่ฉันดูเรื่องจูจูสึไคเซ็นเนี่ย ฉันก็ไม่กลัวเรื่องคำสาปแล้ว แล้วยิ่งวันที่ 20 มีนาคมเนี้ย ROV เขาก็มา collab กับจูจูสึไคเซ็นอีกแล้วเว้ย โคตรจะ love อะ collab บ่อยๆนะคะ ROV แล้วการ collab ครั้งนี้อะยังมาพร้อม skin ใหม่ของไวโอเลตอีกด้วย แล้วก็ไม่ใช่ skin แบบกองแกงด้วยนะคะ แต่เป็น skin ที่สวยตะลึงมาก โคตรจะสมศักดิ์ศรีอะท่าวงท่าวาร์ปท่าดงท่าเดินคือเลิศรีบเข้ามาเป็นเจ้าของ skin ไวโอเลต collab กับโนบาระคุงิซากิเป็นการ collab ที่โคตรลงตัว พร้อมกางอาณาเขต และเป็นผู้ใช้ไสยเวทในเกม ROV กัน วันที่ 20 มีนาคมนี้นะ 3 เอาเนี่ยลงถ้าคุณไม่ชอบอยู่บ้านคนเดียว มึงการอยู่บ้านคนเดียวเป็นอะไรที่ทรมานมาก คือเป็นบ้านตัวเองก็จริงนะ แต่